สวัสดีครับท่านผู้ชม บุญส่งไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้บุญส่งไลฟ์สไตล์จะ มา กรีด มะพร้าวบอนไซนะครับ หลังจากที่เรา ตัด ยอดนะครับ หรือเขียงยอดนะเพื่อสร้างยอดใหม่เนี่ย ได้ครบ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับนะผมก็จะมากรีด บริเวณกาบด้านข้างนะครับนะครับ เพื่อไม่ให้มันยอดมันยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเตี้ยนะครับ ก็ต้องกรีด นะครับ โอเค เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปชมเลยนะครับ วิธีการกรีด กาบนะด้านข้างผ่าไว้นะครับ แล้วก็กรีดยอด โอเคครับ ไปรับชมกันเลยครับ หลังจากที่เรา เขียงยอดไป ครบหนึ่งสัปดาห์นะครับเนี่ยยอดมันก็จะพุ่งขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องมากรีดนะครับ กรีดกาบนะเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอามะพร้าวออกก่อนนะครับ อ่าก็ต้องกรีดกาบพวกนี้นะครับกรีด กรีดเอาผ่าให้เป็นที่ที่ที่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กรีดกาบตัวนี้นะครับ ไม่ฉะนั้นนะ ถ้าเราปล่อยไปนะมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะ ไม่เป็นบอนไซเนาะ ตอนนี้เราก็จะมากรีด กรีดให้มันเป็นเส้นๆไปก่อน กรีดไว้ลักษณะนี้ เดี๋ยวมันแห้งแล้วเราก็มากรีดออกอีกทีหนึ่ง กรีดจะเป็นอย่างนี้นะครับ กรีดจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกัน ก็ระวังปลายมีดนะครับ เข้าไปลึกเกินก็จะไปโดนลำต้นเสียหายอีกนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์เราก็จะมา มันก็จะแห้งเดี๋ยวเราก็มาตัดออกนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับส่วน ยอดนี้เราก็กรีด กรีดไอตัวมันเป็นเยื่อ นะครับตัวที่ทำให้ กาบมันเจริญเติบโตสูงขึ้นเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นกาบมัน เป็นเนื้อเยื่อหุ้มคอยประคอง ลำต้นให้สูงขึ้นนะครับ เราต้องคอยกรีด กรีดไว้ลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องเอาออกหมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ก่อนนะตัวนี้ไว้ก่อน เอาไว้ประคองยอดก่อนนะครับ ไว้ประคองยอดก่อน กันยอดมันหัก ถ้าเราไปกรีดออกหมดนะเดี๋ยวมันก็จะหัก มันจะหักง่าย โอเคก็ เอาไว้อย่างนี้นะครับ หนึ่งสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวเรามากรีดต่อ นะครับกรีดตกแต่งโคนต้นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ รดน้ำตามปกตินะครับ ดูแลรดน้ำตามปกตินะครับ ส่วนต้นต่อไปนะครับ ก็เหมือนกันนะ ต่อไปก็เหมือนกัน ให้เพื่อนๆดูว่า แตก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 ต่างกับเมื่อกี้นะครับ อันนี้ที่ใช้ ถุงพลาสติกคลุมนะครับตอนที่เราตัดยอดเนี่ยปรากฏว่ามัน ปลายมันเลยไม่สวยนะครับ ปลายมันเลยไม่สวย นะครับมันจะเป็นแบบ ดำๆไม่ไหม้นะครับตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันมันจะเริ่มมีน้ำเกาะแล้วเหมือนจะเน่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเขียงยอดนะครับไม่ต้องใช้พลาสติกคลุม ดีที่สุดนะครับปล่อยธรรมชาติเลย นะครับปล่อยธรรมชาติเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนะครับต้นเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้อะไรคลุมนะฮะไม่ได้ใช้อะไรคลุม นะยอดก็จะสวยนะครับ รอยที่เราตัดก็จะไม่ ไม่ดำไม่ไหม้ไม่เน่านะ คือเป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆเนาะ กรีด เขียงแล้วเราก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะมา ตกแต่งนะตัวนี้มัน ตัวนี้มันสั้นแล้วนะเราสามารถเอาออกได้นะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะผ่าไว้เหมือนเดิมนะครับ ผ่าแล้วก็เราก็ฉีกไว้ดึงไว้ ฉีกไว้ดึงไว้เนาะ ลักษณะนี้ เหตุเหตุผลที่เราไม่เอา ตัดออกไปเลยนะครับ ก็เพื่อให้มันช่วยประคองลำต้นก่อนนะต้นอ่อน เป็นต้นใหม่ๆ ต้นที่เราเขียงใหม่ๆโอกาสที่มันจะ เน่าหรือว่า หักได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้ประคองก่อนนะครับ พอถ้า สักสัปดาห์นะครับตรงที่เรากรีดไว้เนี่ยมันมันจะแห้ง ถึงหนึ่งหรือสองสัปดาห์มันจะแห้งนะเราก็มาตัดออกตรงนี้ก็จะแข็งแรงพอดีตรงต้นมันก็จะแข็งแรงพอดี ครับตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็ระมัดระวังนะครับปลายมีดเข้าไปลึกนะครับเข้าไปลึกจะไปโดนลำต้น โดนลำต้นเสียหายนะครับ เอาไว้ลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็กรีด กาบ กรีดเนื้อเยื่อออกนะ มันจะเป็นร่องอยู่นะครับสังเกตได้ง่ายเนี่ย รอยเขียวกับ สีขาวๆเนี่ยสีน้ำขาวน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเราก็กรีดตรงนี้รอยต่อระหว่าง สีเขียวกับสีน้ำตาลนะซึ่งมันเป็นเนื้อเยื่อเนื้อกาบที่ประคองลำต้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ กรีดลงไป ก็ดึงออก ก็ตัด ก็ไว้ลักษณะนี้นะครับ ไว้ลักษณะนี้นะ ตัวนี้ก็ไว้ประคองก่อนนะครับประคองยอดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดทิ้ง เดี๋ยวไปทำอะไรมันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เอา ลวด มัดเอามัดประคองไว้ก่อนนะครับเอาลวด ประคองไว้ก่อนนะครับ มัดอย่างนี้นะครับ ประคองไว้ก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ย ยอดมันจะหัก เอาไว้ประมาณนี้นะครับ อีกต้นก็ประคองไว้เหมือนกันนะครับประคองไว้เหมือนกัน สองต้นเลย อันนี้มัดมัด มัดไปได้เลยนะ กาบมันยังไม่ขยายออกนะครับ ก็เอาไว้ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราก็มาตกแต่งอีกทีนึง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้การ กรีด นะครับ กาบลำต้น นะครับแล้วก็ยอด หลังจากที่เราทำการเขียง ยอดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับครบหนึ่งสัปดาห์แล้วก็มา กรีดนะครับ โอเคครับก็ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับท่านผู้ชมก็ลองทำท่าน เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองทำดูนะครับ ก็ เพื่อ วัตถุประสงค์นะครับที่ทำอย่างนี้เพื่อให้ต้นมันเตี้ยนะครับให้มันเป็นบอนไซแคะแก่นเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ บุญส่งไลฟ์สไตล์ก็ขอจบ วิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการการทำบอนไซมะพร้าวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ